งไป เออ เออ ลงไป เออ ลงไป อ้า เสียดายเด้ เสียดายเด้ เอฟซีเอ้ย พุ่น พุ่น ลงอ่างแต่ละเทื่อมันเคยคือหมู่ติ พุ่น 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 เอา เอา โอ้ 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 ขาหน เอา เอา กบกระโดดลงอ่ะ โอ้ย เอา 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 โอ้ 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 โอ้ย เล่นหยังก็บ่คือหมู่อีหลีใด โอ้ พี่ดาวทับอ่างอีหล่าแล้ว เร็วๆ เร็วๆ เอาขึ้นไป คนน่ะพี่ดาวลงแล้ว ขึ้นไป เอาขึ้นไป เออ ขึ้นไป
พากันมาลงอ่างบ่ได้ พากันมานอนเก็บอยู่ตรงนั้นกัน
เอา อ๋อ เต็มอ่าง เออ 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 โอ้ คักอีหลี โอ้ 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 ขาฉีกแล้ววะ ขาฉีกแล้ววะ โอ้ย เล่นหยังกัน มันคือบ้านคือเมืองก็ได้ละเจ้าเอ้ย พุ่น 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 เอา พุ่น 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 เอาจันเจ้าลงอ่างแล้ว อีหล่าลงไป เออ อีหล่าลงไป เออ เออ ลงไป เออ ลงไป อ้า โอ๊ย โอ้ขาสีฟ้าปังงาง ไม่ใช่หน่อยเอ้ยหลานเจ้าเล่นน้ำแหม่ โอ้เจ็บปะล่ะลูก โอ้แม่ไปบ่ท่านแม่ยันมือ <laughs> โอ้ลูกก่อยเจ็บปะล่ะ เจ็บปะล่ะลูก อีหล่าเจ็บบ่ อีหล่ากันลงเนี่ยมันคือบ้านเขาเมืองเขาแน่ลูกเบอร์คือพี่ดาวเล่นนี่แม่โอ้ตายแล้ว ไม่ใช่กุลสตรีสักหน่อยเลย เอาแก้มือไหมลูกแก้มือไหม ขึ้นมาแก้มือไหม แก้มือไหมลูกหลาแก้มือไหมขึ้นมา เออขึ้นมาลูกขึ้นมา โอ้ ตายตาย กำลังเห็นสร้างขาสีฟ้าปางงาง FC ถ้าเบิ้งเด้อ โอ้ หนูกั้นใจค่ะ FC หนูไม่ได้บรรยายหนูต้องขอโทษด้วยนะคะ แบบว่าทั้งดูทั้งลุ้นทั้งคลิปอ่ะ เออลงไปลูกหลานลงไปโอ้แก้โตไหมลูกแก้โตไหมโอ้ โอ้ลูกหลาโอ้ โอ้ลูกหลาโอ้ลงไปไหมลงไปไหมโอ้แม่บาวาลงไหม อ่ะลงไหมลูกเออลงไหมลูกลงไหม เอาลงไหมลูกลงไหมเออลงไหมลงไหม เอออีหลาลงไหมเออเออเออลงไหมลงไหม เออลงไหม เออน่ะลงไหมเออ เออลงไหมลูก เออลงไหมลงไหมเออเออนั่น ลงไปเออนั่น เออลงไปพี่ดาวดันดากพี่ดาวเออ เขียดให้อ่างแล้วอ่างมันเฮ็ดให้หนูขายหนาอ่างมันเฮ็ดให้หนูขายหนา เอออ่างมันเฮ็ดให้หนูขายหนาแม่นบ่
เอาอ่างง
อ่างมันเฮ็ดให้หนูขายหนาแม่นบ่ เออ เออ อะ อ่ะลงไปลงไปที่ล่ะ ลงไปที่ล่ะ ลงไปที่ล่ะ เออลงไปลงไปเออเออลงไปที่ล่ะ อ่ะลงไปที่ล่ะ อ่ะลงไปที่ล่ะทั้งสองเลยเออ เออ เออ ไอ้ลาน้อยลงไปที่ล่ะเออเอออีลาลงไปที่ล่ะเออเออ เออ อ่ะนั่งลงนั่งลงคือพี่ดาวน่ะนั่งลง โหรอบนี้ลงดีมาก เมื่อกี้หนูขายหน้าไปแล้วหนูจะไม่ขายหน้าอีกค่ะวะ เออ พี่ลงขาพอดีอย่าลงไป พี่ลงขึ้นไป เออ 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 โอ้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 ถึงสกัดดาวลุง เออดาวใจสิขาดโอ้แตก มันเป็นจังได
เรียบร้อยเจ้าย่านเจ้าย่าน เรียบร้อยโอ้
โอ้แตกฟู
หมดแต่
เอาไปปะเอาไปบังพาดไปปะเอาเข้าปะให้ได้อยู่ ถอยออกมาพ่อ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 ไม่ได้แล้วค่ะพังแล้ว สำหรับ EP นี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ FC แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ไป ไปเฮ้ย ไปเลยทั้งสองไปไปไทยมึงไปเลยไปแล้ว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 เจ้าผมไปรับกล้วยแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วคุณ ไปแล้วเออ เอา
คลิปใดคลิปนั้นเลยเว้ยไม่ค่อยเสียงดังกับว่าได้เนาะ เล่นบูถนอมคิงน่ะ พี่ดาวได้หนึ่งเครือแล้ว อันแนวเล่นบูแพงคิงจากของเนาะบ่ว่าจากของเป็นไม่ยิ่งไม่ยาจักหน่อย